สักคนเนี่ยอาจารย์ว่าเขาควรจะต้องเก่งยังไงบ้าง
โอ้โหสำคัญมากเอาง่ายๆ
อืม
แบ่งให้ให้เห็นเป็นสองอย่างง่ายๆแล้วกันนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเวลาที่คนเราจะเก่งเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะนักขายเนี่ยนะ
ค่ะ
จะต้องเก่งสองเรื่องนะคะอันที่หนึ่งเขาเรียกว่า personal mastery
ค่ะ
นะคะอันที่สองเรียก people mastery personal mastery นี่หมายถึงว่าการเก่งในเรื่องของตัวเอง
อืม
การเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของตัวเองเนี่ยว่าเฮ้ยพิจารณาตัวเองเยอะๆนะว่าเราเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ความฝันของเรามันคืออะไร บางคนยังไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองฝันอะไรไม่เคยรู้เลยอยากได้อะไรในชีวิต
อยู่ไปวันๆ
เออ เนี่ย
อืม
เราเราเก่งอะไร เรามีความฝันอะไรบ้างนะคะ เรามีจุดอ่อนจุดแข็งอะไรตัวเองบ้าง เรามีนิสัยของความสำเร็จหรือยัง
อืมค่ะ
นิสัยของความสำเร็จนี่สำคัญมากๆอ่าอย่างเช่น
ยังไงคะนิสัยของความสำเร็จ
เวลาที่เราทำงานเนี่ย คนส่วนใหญ่ชอบจะต้องเห็นได้รับผลลัพธ์ที่ดีกัน
ค่ะ
พวกทำงานกินเงินเดือนเนี่ย ถ้าเกิดเงินเดือนน้อยก็ไม่มีแรงจูงใจแล้ว
อืม
หรือนักขายที่ค่าคอมมิชชั่นน้อย
ค่ะ
ก็ไม่มีแรงจูงใจแล้ว อันนี้เรียกว่า
ค่ะ
external motivation
อืม
คือ motivation คือแรงจูงใจที่มาจากภายนอก
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญมากเลย ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จนะคะ เราตั้งสร้าง internal motivation คือแรงจูงใจที่มาจากภายใน
ค่ะ
ทำยังไงเนี่ยให้เราแบบสนุกกับงานรู้สึกว่างานของเรามันท้าทาย
อืม
งานขายของเราเป้าการขายสูงๆเนี่ยมันท้าทาย
ค่ะ
ทำไงเราอยากเป็นที่หนึ่งบ้างอ่าอันนี้สำคัญ
อืม
ทำไงให้เรารักในสิ่งที่เราทำ ทำไงให้สร้างมาตรฐานใหม่ให้ตัวเองว่าทุกอย่างที่เราทำต้อง the best ที่สุด
อืม
เต็ม max ที่สุด
ค่ะ
อ่าทำยังไงให้เราสร้างคุณค่าให้กับคนอื่นได้เยอะๆสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าได้เยอะๆ
อืม ค่ะ
และปริมาณต้องเยอะมากๆ
ค่ะ
ทำไงให้ตัวเราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรียกเป็น expert ในอาชีพสาขาที่เราทำ
อืม
นั่นแหละนี่คือหัวใจของความสำเร็จ
ค่ะ
นี่เขาเรียกอันด้านที่หนึ่งเขาเรียกว่า personal mastery
ตัวเองก่อน
เรื่องตัวเอง
อ่า
อันที่สองคือ people mastery
ค่ะ
คือการเก่งเชี่ยวชาญเรื่องของผู้คน เรียนรู้หลักจิตวิทยาของมนุษย์ ว่ามนุษย์เนี่ยถูกโน้มน้าวและจูงใจด้วยเรื่องอะไรบ้าง ทำไงให้เราเนี่ยได้ใจของคนอื่นทำยังไงให้ทุกอย่างเวลาที่เรามีสิ่งที่เราอยากจะทำมีไอเดียที่เราจะให้คนอื่นเขาเห็นด้วย มีสินค้าหรือบริการที่เราอยากให้คนอื่นเขาซื้อกับเราเนี่ย
ค่ะ
ทำไงให้เรามีอิทธิพลทางด้านความคิดกับคนอื่น
อืม
ทำไงให้เราโน้มน้าวจูงใจแล้วเขาคล้อยตามเรา เห็นด้วยกับเรา
ค่ะ
อยากจะซื้อของเรา อยากสนับสนุนเรา อยากจะเข้าร่วมทีมงานกับเรา
อา
หัวใจไหมคุณปู ถ้าสมมุติเราอยากได้อะไรอ่ะแล้วเราโน้มน้าวให้คนอื่นทำในสิ่งที่เราอยากได้อ่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าเราอยากได้อะไรในชีวิตเราได้หมดทุกอย่างจริงปะคะ
เหมือนเสกได้เลยนะ
นั่นแหละ
อืม ค่ะ
นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆเลยถ้าเราเก่งสองเรื่องนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอน
อา ค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวมีเคล็ดลับมาบอกแน่นอนนะคะว่าทำอย่างไร
อ่าค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปเคล็ดลับต้องถามก่อน
ค่ะ
อาจารย์มี
ค่ะ
เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ในรูปแบบของตัวเองแบบนี้ มีพลังเยอะขนาดนี้ อาจารย์ไปเรียนมาจากไหนอะคะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้นี่สำคัญมากเลย ได้ไปเรียนรู้เยอะ
ค่ะ
มากๆเลยค่ะถ้าและแต่ละหลักสูตรที่ไปเรียนนะ เราเลือกเรียนกับ the best ของโลกทั้งนั้นนะคะเรียนกับแบบ
ค่ะ
world class ทั้งนั้น
อืม
ท่านแรกเลยที่อยากแนะนำให้รู้จักนะคะก็คือคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของดิฉันเลยนะคะ ชื่อแอนโทนี โรบินส์
ค่ะ
นะคะ แอนโทนีโรบินส์นะคะได้รับการยกย่องว่าเป็น world number one success coach นะเป็นโค้ชของความสำเร็จอันดับหนึ่งของโลก เขาจัดสัมมนาทีหนึ่งนี่หลายพันคน นี่รูปเล็กๆอ๋อใช่ค่ะบินไปเรียนที่สิงคโปร์ค่ะ
แสดงว่าต้องไปเรียนต่างประเทศเลยเหรอคะ อ๋อค่ะ
ตอนนั้นบินไปเรียนนะคะ คนประมาณ สี่พัน คน
ค่ะ
บัตรไกลสุดๆเลยนะคะ สี่หมื่น กว่าบาท
โอ้โฮ
เข้ามาใกล้ๆ หกหมื่น หน้าๆ แปดหมื่น ถ้า ringside อย่างเงี้ยเป็นแสนตอนนั้นเราเพิ่งเรียนรู้พัฒนาตัวเองใหม่ๆก็ไปนั่งไกลลิฟต์เลย
ค่ะ
สี่หมื่น กว่าบาท
ก็แพงแล้วนะถ้าถ้าเทียบกับ
แพงมากนั่งไกลลิฟต์เลยเห็นแอนโทนีตัวนิดเดียว
เมื่อก่อน แต่แต่น่าเข้าใจว่าเขาก็น่าจะส่งพลังมาได้ถึงนะคะใช่ไหมคะ
ถึงอ่ะถึงอ่ะโอ้โหพวก motivation
เขาเก่งอยู่แล้วอืม
พวก motivator เก่งๆนี่แบบ สุดยอดมากและเป็นสัมมนาที่พลิกชีวิตและเปลี่ยนชีวิตจริงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดแล้วเราก็เลยเห็นแบบโอ้โหมันมีคุณค่ามหาศาลเลยเนาะการที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เนี่ยนะคะก็เลยแบบเป็นแรงบันดาลใจเนี่ยอยากจะมาจัดสัมมนาแล้วสอนคนอื่นแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมอีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็น
อืม ค่ะ
Brian Tracy
ค่ะ
สุดยอดนักขายเลยถ้านักขายเนี่ยต้องรู้จัก Brian Tracy เลยนะคะพอดีไม่ได้ติดรูปมา
อืม ค่ะ
Brian Tracy เนี่ยมีหนังสือแต่งนะคะวางขายตามเอ่อ
ค่ะ
ซี เอ็ด หรือว่า บี ทู เอส นี่เยอะมากเป็นนักขายช่วยนักการตลาดนะคะแล้วก็ได้เรียนกับโรเบิร์ตเคียวสกิ
ค่ะ
อ่าสุดยอดพ่อมดทางการเงินแล้วล่าสุดนี่ค่ะสุดยอดกูรูในดวงใจอีกหนึ่งคน
อืม ค่ะ
ชื่อทีฮาร์เวเกอร์
อา
นะคะทีฮาร์เวเกอร์เนี่ยนะคะเขาก็เป็นนักการตลาดที่เก่งกาจมากๆนะคะเป็นนักอะไรเขาเรียกว่านักขายนะคะแล้วก็เป็นกูรูทางด้านความสำเร็จอีกคนหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอุ้ยเล่าประวัตินิดนึงคนนี้นี่ประวัติไม่ธรรมดาเขาเป็นคนที่แต่งหนังสือ
อืม
Secrets of the Millionaire Minds
อืม
ไขความลับสมองเงินล้านเนี่ยนะคะเป็นคนที่แต่งหนังสือ bestseller เลย
ค่ะ
ขายดีมาก
เพิ่งไปเรียนมาเลย
เพิ่งไปเรียนมาผ่านมาแล้วสามหลักสูตรหลักสูตรแรกชื่อ Millionaire Mind Intensive
ค่ะ
เป็นหลักสูตรที่สอนว่าการที่คนเราจะมั่งคั่งร่ำรวยในระดับที่เรียกว่ามหาเศรษฐีนะไม่ใช่ระดับธรรมดานะมหาเศรษฐีนี่ทำยังไงนะคะซึ่งสุดยอดมากขนาดว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองจากนักบัญชีกระโดดไปเป็นนัก motivate ชีวิตแบบกระโดดเลยนะคะประสบความสำเร็จแบบกระโดดมากคาดฝันไม่ถึงไปเรียนกติยามกลับมากระโดดขึ้นไปอีกเพราะเราเห็นเลยแบบเฮ้ยเรายังมีระบบความคิดแบบ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
คนธรรมดายังไม่ได้เป็นระบบความคิดของมหาเศรษฐีเลยเขามี questionnaire ให้ทำนี่หลายข้อซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ฉันได้มาถ่ายทอดอีกหลักสูตรหนึ่งชื่อไขความลับสมองเงินล้าน
ค่ะ ค่ะ อา
นะแต่ว่า หลักสูตรของ T. Harv เนี่ยนะคะสุดยอดมาก T. Harv เนี่ยตอนนี้เขาบอกเป็นอภิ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 มหาเศรษฐี
<chuckles> ค่ะ
สัปดาห์ไหนทำมาได้สามสิบกว่าล้านคือหนึ่งล้านเหรียญ ยู เอส นั้นไม่ต้องออกไปทำงานเด็กๆสามสิบกว่าล้านบาทหนึ่งสัปดาห์บอกไม่ออกไปทำงาน
โอ้โฮ
หลัก
ขอแบ่งสักล้านสองล้านได้ไหมเนี่ย <chuckles>
ใครบางคนทำทั้งชีวิตทำไม่ได้ก็ทำสัปดาห์เดียว
ค่ะ เออ
หลักสูตรที่สองที่ไปเรียนมาชื่อ Train the Trainer
ค่ะ
เป็นหลักสูตรที่สอนว่าการที่เราจะเป็นโค้ชเป็นเทรนเนอร์ที่ดีเนี่ยทำยังไงให้คนเข้าฟังสัมมนาได้รับการเปลี่ยนแปลงเลยในทันทีเนี่ยทำไงให้เอากลับไปใช้ในชีวิตได้ทันที
อืม ค่ะ
แล้วเปลี่ยนแปลงของจริง
ค่ะ
สุดยอดมากหลักสูตรห้าวันแสนกว่าบาท
เออ โอ้โฮ
โอ้โหสุดยอดมันมากๆหลักแต่ไม่สุดยอดมากๆหลักสูตรที่สามนะคะชื่อ
แต่อืม
Guerrilla Business Intensive เพิ่งเรียนผ่านมาเดือนไว้เองห้าวันแสนกว่าบาทเหมือนกันสอนเรื่องการทำธุรกิจการทำการตลาดการเอ่อ
ค่ะ
negotiate คือการเจรจาต่อรองและการนำเสนอแบบอดรนทนไม่ได้ภาษาอังกฤษก็
ค่ะ
irresistible offer
คือหมายถึงเรา offer ไปเขาต้องตอบสนองเราทันทีอย่างนั้นอืม
ทันที โอ้โห สุดยอดมากทีฮาร์ฟสอนนะ จิตวิทยามนุษย์เป็นอย่างนี้สอนข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวิธีการเป็นอย่างนี้เขาบอกเอาละตอนนี้ผมจะ
ค่ะ
demo ให้พวกคุณดู พวกคุณไม่จำเป็นต้องลุกไปซื้อสินค้าที่ผมกำลังจะขายพวกคุณไม่จำเป็นต้องลุกไปซื้อสัมมนาที่ผมจะขาย แต่ผมกำลัง
ค่ะ
demo ให้คุณดูเขาก็พูดไปเรื่อยๆไปเรื่อยเชื่อไหมนักเรียนนะวิ่งไปหลังห้องยืนรอคิวจะซื้อทั้งที่ยังไม่รู้ราคาเลยอะ
อืม
irresistible offer ไหมไอเราไปเรียนนะฉันจะไม่ควักกระเป๋าสตางค์สักบาทหนึ่งให้ทีฮับรอบนี้ฉันจ่ายไปหลายแสนแล้ว แต่เฮ้ยอยากซื้อควักบัตรเครดิตวิ่งไปหลังห้องจะไปซื้อเขาบ้างหมดแบบโหเพิ่งเรียนจิตวิทยาการโน้มน้าวเพิ่งเรียนมาเดี๋ยวนี้แล้วเขาใช้เดี๋ยวนี้เรายังทนไม่ได้ต้องวิ่งไปซื้อหลังห้องคิดดูนี่มันสุดยอดขนาดไหน
เหรอคะ แต่แล้วฟังแค่นี้
โอ้โห ตื่นเต้น
อุ้ยนึกนึกภาพตามพยายามโอ้โห
อ่า แล้วนึกถึงที่ถ้างานขายถ้าเรานำเสนองานขายอ่ะ
ต้องเป็นเคล็ดลับจริงๆ อืม
แล้วแบบลูกค้าสั่งซื้อออเดอร์ทันทีเซ็นใบสมัครทันทีเซ็นแบบประกันทันทีเนี่ยโอ้โหจะขนาดไหน
ค่ะ ค่ะอย่างนี้หมายความว่าสิ่งที่อาจารย์ไปเรียนรู้มานะคะอาจารย์มาถ่ายทอดต้องการที่จะนำมาถ่ายทอดให้กับคนไทยในประเทศไทย
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
กับการสัมมนาที่กำลังจะเล่าจากนี้
ใช่ใช่
คืออะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ
เข้าเรื่องเลย
โอเคก็มีสัมมนาสองหลักสูตรที่สำคัญมากๆนะคะหลักสูตรแรกชื่อปลุกยักษ์
ค่ะ อืม
อ่าซึ่งสอนวิธีการเอาศักยภาพภายในที่ใหญ่ขึ้นมาใช้แบบก้าวกระโดดเลยทำยังไงสอนวิธีการโปรแกรมสมองและจิตสำนึกใหม่ดีๆเลยทำยังไงสอนวิธีการใช้จินตนาการใหม่ทำยังไง
ค่ะ
ซึ่งในหนังสือ The Secret เนี่ย
อ่า
พูดถึงเรื่องการใช้จิตหลักจินตนาการเนี่ยจะสอนให้ฟังเลยว่า
ค่ะ
The Secret The Law of Attraction เนี่ยใช้ยังไงกฎการดึงดูดนะคะมีผลลัพธ์เยอะแยะมากมาย
ค่ะ อืม
เอ เอ ที่จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
ปลุกยักษ์ผ่านไปเดือนกว่าโทรศัพท์มาบอกอาจารย์ยอดขายทีมขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ American Standard เชิญไปปลุกยักษ์ทีมขายจบสัมมนาไฟท่วมห้อง
ค่ะ
ผ่านไปผอ.ส่งจดหมายแสดงความชื่นชมมาให้เนี่ยบอกเกิดสิ่งมหัศจรรย์สามอย่าง break record สี่สิบ ปีที่เคยทำได้ยอดขายหนึ่งวัน new high break record สี่สิบปี
จากการฟังสัมมนาครั้งเดียวเนี่ยเหรอคะโอ้โห
เดือนเดือนอีกเดือนหนึ่งทำยอดขายรายสัปดาห์ break record สี่สิบ ปีเหมือนกันโอ้โหสุดยอดมีพลังมากนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ได้ไปเรียนอีกหลักสูตรหนึ่งที่กำลังจัดนี่ค่ะชื่อเจ้าแห่งการสื่อสาร
ค่ะ
ภาษาอังกฤษชื่อว่า Communication Mastery
ค่ะ
สอนว่าวิธีการเราจะโน้มน้าวจูงใจคนอื่นเนี่ยจิตวิทยามนุษย์เนี่ยเป็นยังไง
อืม
ทำไงให้เราแบบโน้มน้าวจูงใจคนอื่นได้เออบางทีนะคะเห็นนักขายเนี่ยตั้งใจนะอยากจะประสบความสำเร็จแต่ไม่รู้จิตวิทยาของมนุษย์ไม่ได้ฝึกทักษะการโน้มน้าวที่ดีพอทำให้พลาดโอกาสการขายไปเยอะมากแทนที่จะปิดการขายได้เปอร์เซ็นต์สูงๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ
สมมติไปขายลูกค้าสิบรายจากเดิมเนี่ยสองสามรายน่าจะทำได้เจ็ดแปดรายอย่างเงี้ยมันน่าเสียดาย
ค่ะ อา
นะเพียงแค่ไม่รู้เองมันมีหัวใจมันมีเคล็ดลับและในสัมมนานี้จะมีเวิร์กช็อปให้ทำเยอะมากแล้วพิเศษสัมมนารอบนี้จะสอน
ค่ะ
irresistible offer คือการนำเสนอแบบอดรนทนไม่ได้ต้องซื้อเดี๋ยวนี้
ที่เพิ่งเรียนมาเนี่ยนะคะ
ที่เพิ่งเรียนมาเนี่ย
ใช้
ทั้งสองหลักสูตรเนี่ยจะเอา
หลักสูตรของเขามาเลย
ทั้งสอง